ที่รักหนูอยากสั่งอะไรหนูสั่งได้เต็มที่เลยนะ
สเต็กเนื้อ A5 นี้ราคาเท่าไหร่หรอคะ
กำละ 1,500 บาทค่ะ
โอ้โห ทำไมแพงแบบนี้อ่ะพี่ว่ากินเมนูอื่นที่มันถูกกว่านี้ดีไหม พี่อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวหนูก็รู้เงินเดือนพี่ไม่ได้เยอะใช่ไหมล่ะหนูดูสินี่ก็มีกระเป๋าตังค์พี่
แล้วพี่จะลนทำไมเนี่ย หนูไม่ได้จะให้พี่จ่ายสักหน่อย หนูจะจ่ายเอง
งั้นเอาเป็นกะเพราไก่แล้วก็สเต็กหมูที่หนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ
ที่รักคือเมื่อกี้พี่ไม่ได้ลนนะพี่แค่วางแผนอนาคตอะถ้าเราช่วยกันประหยัดเงินอนาคตข้างหน้าหนูก็จะได้มีชีวิตที่ดีกว่านี้ไง
พี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ หนูมีขา ถ้าอยู่กับพี่แล้วมันลำบากอ่ะ หนูไปแน่
ช่วงนี้หนูเป็นอะไรพี่พูดอะไรก็ไม่ได้เลยเหรอ จริงๆวันนี้พี่กะว่าจะพาหนูไปกินอาหารญี่ปุ่นนะไม่ได้มากินหมูปิ้งแบบนี้
จริงเหรอคะ งั้นเราไปกินอาหารญี่ปุ่นกันตอนนี้เลยไหม หมูปิ้งเนี่ยไม่กินแล้ว
หนูเป็นประจำเดือนอยู่ไม่ใช่เหรอพี่กลัวว่ากินแซลมอนดิบเข้าไปแล้วมันจะปวดท้องไงแต่ถ้าหนูไม่กินหมูปิ้ง สั่งแก๊ปก็ได้ ตามสบายเลยครับ
แหม พี่นี่มันรอบคอบจริงๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
จ้า หนูสั่งเบอร์เกอร์คิงชิ้นละ500เลยนะ ทำไมมันแพงขนาดนี้อ่ะ ไม่คิดเลยว่าจะเป็นผู้หญิงหน้าเงิน
หนูก็แค่อยากจะลองเป็นผู้หญิงหน้าเงินบ้างอะอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าหนูไม่เคยเป็น
คือพี่ไม่ได้หมายความว่าแบบนั้นนะ พี่หมายถึงว่าช่วงนี้พี่อยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ถ้าเราแต่งงานกันเมื่อไหร่อ่ะพี่รวยขึ้นมาหนูอยากได้อะไรหนูสั่งตามใจชอบได้เลยพี่จัดให้
จริงเหรอคะ งั้นเราแต่งงานกันตอนนี้เลยไหมล่ะ
ที่รัก วันเกิดหนูที่ผ่านมาพี่ก็ซื้อของขวัญให้แล้วนี่ก็ใกล้วันเกิดพี่หนูจะซื้ออะไรให้พี่ดี
แล้วพี่อยากได้อะไรล่ะ
พี่ก็อยากได้ของที่มันไม่แพงมากหรอกเวลาพี่ไปออกทริปอ่ะเสียงท่อพี่มันเบากว่าเพื่อนเลยอยากได้ดังๆเหมือนเขาบ้างเลยอยากได้ท่อซิ่งสักใบหนูจัดให้พี่ได้ไหม
ได้สิ
จริงเหรองั้นเดี๋ยวพี่รีบส่งลิงก์ร้านให้นะ
หนูสั่งให้แล้วนะ
พี่ยังไม่ได้ส่งเลย อะไรเนี่ย
อ้าว ก็ท่อซิ่งไง ทำไมอ่ะ พี่ไม่พอใจเหรอ นี่หนูอุตส่าห์นั่งหาใน Google ตั้งนานเลยนะกว่าจะเจออ่ะ เดี๋ยวพี่รอหนูมีเงินเยอะๆก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะสั่งทั้งโช้คทั้งล้อแม็กทั้งเซ็ตให้พี่เลย โอเคปะ
ไอ้ไฟ มึงนี่โชคดีจริงๆเลยนะได้แฟนสวยเหมือนนัตตี้เนี่ย เออกูได้ยินข่าวว่าครอบครัวนัตตี้เขาไม่เอาสินสอดเลยเหรอวะดีจังเลย
เพราะงั้นฉันเลยต้องดูแลนัตตี้ให้ดีอ่ะก็เลยเพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ให้ไป
นี่พี่บอสวันก่อนน่ะหนูคุยกับพ่อกับแม่ของหนูแล้วนะเรื่องที่เราจะแต่งงานกันน่ะพ่อกับแม่บอกว่าขอแค่พี่ดีกับหนูก็พอแล้วส่วนเรื่องค่าสินสอดอ่ะถ้าพี่ไม่มีก็ไม่เป็นไร
จริงเหรอ
แล้วพวกท่านยังบอกอีกนะว่าจะออกรถให้พวกเราอ่ะ
แหมบอสมึงนี่ก็โชคดีเหมือนกันนะเนี่ยที่ได้เมียทั้งเก่งและสวยแบบเนี้ย
<laughs> ที่พ่อกับแม่ของหนูเขาพูดแบบเนี้ยก็เพราะว่าพี่บอสเนี่ยเขาดีกับหนูมากเลยนะวันก่อนเนี่ยเขายังบอกอยู่เลยว่าเขาอ่ะจะซื้อสร้อยข้อมือให้หนู อ๋อพี่บอสหนูเจอแบบที่หนูชอบแล้วด้วยนะเดี๋ยวหนูส่งให้ ส่งไปแล้วนะ
เฮ้ยบอสสร้อยข้อมือเหรอวะขอดูหน่อยดีว่าสวยไหมกูกะว่าจะซื้อให้นัตตี้อยู่พอดี
<laughs> ก็ ทั่วไป กินข้าวดีกว่าเดี๋ยวมันเย็นก่อนอะ
หนูทำอะไรผิดเหรอ
ก็ช่วงนี้หนูเป็นอะไรอ่ะหนูปั่นพี่อยู่เรื่อยเลยทั้งเรื่องลูกทั้งเรื่องแต่งงานอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ทำไมพี่ถึงคิดว่าหนูปั่นล่ะ นี่หนูกำลังวางแผนอนาคตชีวิตของเราเลยนะ
วางแผนอนาคตแล้วถ้าหนูทำไม่ได้ล่ะมันก็ไม่ต่างกับการโกหกป่ะวะ
งั้นก็แสดงว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพี่โกหกหนูมาตลอดเลยใช่ไหม หิวจังเลยอ่ะเห็นเพื่อนกินมาม่าเกาหลีแล้วอยากกินบ้างจัง
หิวก็สั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่โอนเงินไปให้
นี่คืออะไรอะคะ
ช่วงนี้มีโปรค่าส่ง10 บาทไงพี่เลยโอนค่าส่งให้หนูอ่ะช่วยหนูแบ่งเบาไงครับ พี่ขอโทษด้วยนะ หนูก็รู้ว่าพี่เพิ่งได้งานใหม่เงินเดือนก็ไม่เยอะด้วย
พี่บอส นี่เหรออาหารหรูๆที่พี่บอกว่าได้โบนัสแล้วจะพาหนูมาเลี้ยง
ใช่ครับ พี่โบนัสออกก็จริงนะแต่พี่สัญญากับแม่ไว้ว่าถ้าโบนัสเดือนแรกออกพี่จะส่งให้แกไปซ่อมหลังคาที่มันรั่วอยู่ที่บ้านอ่ะ
หมูทอดกระเทียมก็น่ากินดีเนาะ
ทีละครับผมให้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับผม ครับเชิญเลย
หนูอยากได้ดอกไม้เหรอคะ
ไม่มีผู้หญิงคนไหนที่ไม่อยากได้ดอกไม้หรอกนะ
อันที่จริงพี่ก็ ซื้อมาให้หนูเหมือนกันนะ นี่ไง ดอกไม้สำหรับหนูค่ะ
ข้อความแบบเนี้ยไม่นับสักหน่อย มันต้องเป็นของจริงสิ
ที่รักหนูรู้ไหมพี่หาตั้งนานนะกว่าจะหาได้สวยขนาดเนี้ยพี่เลือกทั้งคืนเลย ดอกไม้จริงแป๊บเดียวมันก็เหี่ยวแล้ว แต่ดอกไม้ของพี่อ่ะอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนทั้งปีเลยก็ได้ยังสดใสเหมือนเดิม โอเคงั้นเอางี้แล้วกันถ้าพี่เลื่อนตำแหน่งเมื่อไหร่นะพี่จะซื้อ สร้อยข้อมือเป็นของขวัญให้หนู อันนี้ของจริง
อืม
อ๋อที่รักกลับมาแล้วเหรอครับ
พี่หนูเหนื่อยมากเลยอ่ะอยากจะเกษียณแล้วเนี่ย
โอเอ หนูอดทนหน่อยนะถ้าเราแต่งงานกันเมื่อไหร่อ่ะหนูไม่ต้องทำงานก็ได้ถ้าหนูไม่อยากทำอ่ะเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะพี่วางแผนไว้ว่าจะซื้อบ้านหลังใหญ่ๆให้หนูสักหลังหนึ่งมีห้องแต่งตัวด้วยแล้วก็จะซื้อรถคันใหม่ราคาสัก2-3 ล้านให้หนูถ้าหนูเบื่อเมื่อไหร่ก็ขับไปจิบชาหรือว่าไปช้อปปิ้งกับเพื่อนก็ได้
จริงนะ
อืม
เออวันก่อนอ่ะหนูเห็นรถจักรยานไฟฟ้าคันหนึ่งอ่ะหนูอยากได้มากเลยดูแล้วเนี่ยน่าจะสะดวกกว่าเป็นนั่งรถเมล์ที่ต้องต่อคิวยาวๆอีกราคาก็ประมาณ 4,500 เองอ่ะพี่ช่วยซื้อคันนี้ให้หนูก่อนได้ไหม
4,500เลยเหรอ พี่ว่ามันแพงไปหน่อยไหมอ่ะหนูอยากได้จริงอ่ะ โอเคถ้าหนูอยากได้จริงๆรอโบนัสเดือนหน้าพี่ออกก็ได้เดี๋ยวพี่ซื้อให้หนูแล้วกัน โกหกอะไรอ่ะ พี่ก็ไม่ได้บอกหนูนี่ว่าพี่จะไม่ซื้อให้แต่รอเวลาก่อนได้ไหม
ใช่ รอไปก่อน รอโบนัสออกก่อน รอพี่มีเวลา รอเงินเดือนออก รอพี่รวยก่อน รอพี่แต่งงานก่อน ให้หนูรอไปถึงอีกเมื่อไหร่อะหรือว่า พี่จะรอให้หนูแก่ก่อนอย่างนั้นเหรอ
ที่รัก หนูจะซีเรียสเรื่องพวกนี้ทำไมอ่ะสุดท้ายถ้าแต่งงานกันไปเงินทั้งหมดของพี่ก็เป็นของหนูอยู่แล้วนี่
หนูรอให้ถึงวันนั้นไม่ไหวหรอก หนูต้องการเดี๋ยวนี้ แล้วก็ตอนนี้เลย
โอเค ตอนแรกกะว่าจะให้ค่าสินสอดสักล้านสองล้านนะแต่ขนาดบททดสอบเล็กๆที่พี่สร้างขึ้นหนูยังผ่านมันไม่ได้เลยอ่ะ
ค่าสินสอดอะหนูไม่ได้ต้องการหรอก แค่ใส่ซองให้ก็พอละ
หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า หนูจะเลิกกับพี่ไง
ไม่นะตั๊กไม่เลิกได้ไหมตั๊ก โถ่เว้ย
เลือกคนที่ทำให้เห็นว่ารัก ไม่ใช่คนที่พูดว่ารัก แต่ไม่เคยทำให้เห็นเลย